พี่โบ
กินเหรอ อืม อ้าว
เต็มคำเต็มปากเต็มคำครับ เอา
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
ติดคอพี่
เฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยว อ่ะกินน้ำกินน้ำ
อุ้ยอุ้ยเอ้ย ผมกินเลยอ่ะ
ไอ้ว่าน หัดเจ้าเล่ห์ขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โอ้โห ปนมไม่ได้เพิ่งหัดเลยครับพี่โบ ไอ้ว่านี่แหละตัวเจ้าเล่ห์เลยครับเจ้าเล่ห์หลบในสุด
อ้าวอ้าวไอ้เพียว มึงชอบสร้างความร้าวฉานเหรอ โฟกกูมีอะไรจะบอกเว้ย
เดี๋ยว ดีๆนะมึงอะ ประวัติกูเนี่ยใสสะอาดเคลียร์แล้วครับ ไม่มีครับผม
ของมึง กูแค่จะบอกไอ้โฟกว่า เพียวอะ รักโฟกมากนะโอ้โห
ว่าสั้นว่าสั้นว่าสั้น
ก็ดีแล้ว เพราะถ้าไม่ดีอ่ะ มีปัญหาแน่
อุ้ยเขาดุว่ะดุดุ
ดีแล้วจ้า
เออ พวกมึง ไหนๆก็มาถึงนี่กันแล้วอ่ะ ไปดูดาวกันไหม
เออใช่เห็นเจ้าหน้าที่บอกว่าเดินไปนิดเดียวนะมีจุดชมดาวสวยมากเขาบอกดาวเต็มฟ้าเลยไปปะ
อ๋อ น่าสนใจนะครับ ไปดูดาวไหม
ก็ดีนะ เผื่อได้ซีนโรแมนติกเอาไว้แต่งนิยาย
โอ้โห ไม่มีอะไรโรแมนติกมากกว่ากูละ
หวานน้ำตาลเชื่อม
ไปป่ะ
กูว่าไม่ไป อยากพักอ่ะ
กูก็ด้วยอ่ะ เออ พวกมึงก็เป็นดาวเดือนอยู่แล้วนี่ มองหน้ากันไปเองก่อนแล้วกันเนาะ งั้น พวกกูขอตัวกันแล้วกันนะ ก็เบาได้เบานะ
เบาได้เบา นะครับก็ฝากไว้ได้เท่านี้
เดี๋ยวพวกกูมานะเดี๋ยวพวกกูมา
ครับดูดาวก่อนดีกว่าไปดูดาวอะไรดี ดาวเนปจูนไหมวันนี้ไป
พวกแม่งนี่นะ เกียร์อันเดิม สัญญาเหมือนเดิม แค่ตอนเนี้ย ขอให้มึงรักษามันไว้ให้นานกว่าเดิมได้ปะวะ
อันเนี้ย ไม่ได้ให้ไว้เพื่อเดิมพัน แต่มันคือคำสัญญา กูฝากกาวสีฝุ่นไว้กับมึงด้วยนะ
กูก็สัญญามึงเหมือนกัน ว่ากูจะดูแลให้ดี ทั้งกาวสีฝุ่น และมึงเลย